เลยนะจ๊ะพี่นุริก็ส่งหัวใจ love ๆนะคะ ตกค่ะใช่ไหมบ้านเราฝนตกเนาะน้องน้องฟ้าน้องฝนเนาะคุณโจสายลุยสวัสดีค่ะ ต้องทำก้อนหินใส่ชุดนางพยาบาล <laughs> เออเนาะเนี่ยก็ทำเป็นไม้เหมือนไม้กางเขนเสร็จแล้วก็ใส่เสื้อนะคะ เพื่อแบบเวลาลมมามันก็จะพัดปุ๊บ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 อย่างงี้ใช่ไหมมันก็จะกลัวมันก็จะไม่มาอย่างงี้นะนะคะพี่นุชก็ส่งโยโย่โยโย่นะคะอ้าวคุณอเมซอนสวัสดีจ้าคุณอเมซอนสวัสดีเด้อจ้าทุกจ้าทุกท่านนะคะจากคุณอเมซอนเนาะพี่ผ่องรักก็สวัสดีค่ะนะคะ สวัสดีนะ จ๊ะผ่องรักนะคะ ไปลงอ่างแบบพี่ตินก่อนนะน้องเมย์ <laughs> กับพี่ตินเหรอ พี่พี่พี่โนริจะไปลงอ่างกับพี่ตินเหรอ เดี๋ยวหนูไปดูข้าวพี่พุดดิ้งข้าวหนูก่อนนะไหม้แล้วหรือเปล่า โอ้ยตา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 ยได้แล้วได้แล้วโอ้ได้แล้วได้แล้ว น้ำแห้งแล้วเนี่ย เดี๋ยวนะ น้ำแห้งหมด น้ำแห้งหมด <laughs> ไปลงอ่างที่ไหน พี่โนริฮะ พี่โนริไปลงอ่างที่ไหน จะหนีน้องไปไหน พี่โนริไม่ให้หนีเด้อไม่ให้หนี มาคุยกันก่อน ไม่ให้หนีมาคุยกันก่อน พี่ตินมัน พี่ตินมันมั่ว พี่ตินมันมั่วมันไป มันต้องไปที่ไหนสักที่หนึ่งตอนเนี้ย เดี๋ยวรอมันกลับมาหนูจะสัมภาษณ์มันอยู่ มัน add มัน add หลังบ้านมาอยู่นะพี่โนริมัน add หลังบ้านหนูมาอยู่ แล้วก็ยังไม่คุยกับหนูเลย add มาแล้วก็ add อะไรก็ไม่รู้ไม่ก็ไม่คุยกับหนู หนูก็ทักไปแล้วนะยังไม่ตอบหนูเลย หรือว่าตอบไปแล้ววะ คุยเพลินๆเกิดปะยาน้ำแห้งหมดปะยา หนูให้ดู ดีไม่ไหมดีไม่ไหมนะปะยาน้ำแห้งเบิร์ดนะคะปะยา ปะยา เกือบไม่ได้กินอีกรอบปะยา เมื่อวานไก่ไออะไรนะ เมื่อวานก็เกือบไหม้ปะยาเอ๋ย เนี่ย เวลาทำกับข้าวไปด้วยแล้วก็ไลฟ์ไปด้วยนะ หนูก็จะลืมนะปะยาปะยาได้อะไรกินบ้างปะยา เอ้าปะยาได้อะไรกินเคาะน้ำตาลก่อน น้ำตาลหนูก็ว่าถ้าใส่ขวดโหลมันจะได้ไม่แบบแข็งเนาะแต่ก็แข็งอยู่ แต่ก็ไม่ไม่แข็งถ้าเราเคาะมันก็ได้อยู่เนาะเวลาหนูเอาใส่อะไรนะ กล่องอย่างเงี้ย มันก็โอ้ยร่วง โอเค ใส่น้ำตาลลงไปนะจ๊ะ แล้วก็เขาใส่อะไรอีก เขาใส่ผงวานิลานิดหน่อย เนาะแล้วก็ใส่ข้าวลงไป ใส่ข้าวข้าวลงไปด้วยนะคะหนูใส่ข้าวก่อนเด้อทุกคนเยอะไปไหมเนี่ย ข้าวเยอะไปไหม เยอะไปก็ไม่อร่อยนะ พูดถึงอ่ะ ก็ไม่เป็นไร ใส่ไปเถอะเสียดายข้าว วันนี้นมหนูมันน้อยเนาะนม พอดีว่า หนูซื้อนมมาแค่สามกิโลใช่ไหมล่ะ แล้วก็ เออหนูก็เอาทำโยเกิร์ตให้แมทครึ่งหนึ่ง แล้วก็เอา เอ่อ อะไรนะทำทำพุดดิ้งข้าวครึ่งหนึ่งอะไรเงี้ย มันก็เลยแบบไม่ค่อยเยอะนะคะ หนูก็จะใส่วานิลาไปด้วยหนึ่งซองนะจ๊ะ จะได้แบบกลิ่นหอมๆวานิลาหน่อยเนาะ อาหารเช้าง่ายๆของคนตุรกีโอ้ย ป้ายากินง่ายจังเลยป้ายา หนูก็กินวันเนี้ย แต่หนูกินเอ่อ อะไรนะ เหมือนประมาณว่า เขาเรียกว่าอะไรอะ อารมณ์เหมือน พริกเผาอะ แซนด์วิชใส่พริกเผานะคะ ใส่ชีสอะไรอย่างเงี้ยนะป้ายา ที่หนูหนูกินวันเนี้ยนะคะ ทำเองแบบใส่มายองเนส แล้วก็ใส่ชีสลงไป แล้วก็ใส่พริกเผาในขนมปังอะไรอย่างงี้ อืม พี่นุชก็ พี่นุชหนีเรียนเหรอพี่นุช พี่นุชพี่นุชเธอหนีเรียนเหรอพี่นุช <laughs> คุณอเมซอนสวัสดีนะคะ จากพี่นุชนะจ๊ะ พี่นุชเธอพี่นุชพี่นุชครูไม่ด่าเหรอพี่นุช พี่นุชแอบหนีเรียนเหรอ <laughs> สวัสดีนะคะ พี่ตินมันกลัวได้เปย์หนูแน่เลยมันหนีแล้วเนี่ยพี่ตินอ่ะเออ ถ้ามันอยู่นะมันจะต้องมันจะต้องโดนให้หนูเปย์ให้หนูเปย์มันมันก็เลยหนีหนูแล้วเนี่ย อืม นมสดในซูเปอร์มาร์เก็ตทำโยเกิร์ต ดีเหรอไม่ดีค่ะ อันนี้หนมนม นม ที่เราเอามาต้มเองอะป้ายานมสดอะนม นมดิบอะค่ะเขาเรียกว่าอะไรอะนมดิบเนาะเออ นมจากจากวัว นมจากเต้าวัว นมซูเปอร์มาร์เก็ตทำโยเกิร์ตไม่ดีนะคะ ต้องเป็นนมนมดิบนะ นมสดที่เราต้องเอามาต้มเองค่ะ ในซูเปอร์มาร์เก็ตก็มีขายนะ พวกมิกอสอะไรอย่างเงี้ยป้ายามีขายเหมือนกัน มีขายเหมือนกัน เดี๋ยวหนูโชว์ให้ดูนะยี่